ยมากไถ่รูปให้หน่อยสิแต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยละหนูว่าไงนะคะป้าเปล่า,าเราแค่ถามดูบางอย่างท้าม่พูดก็ไม่มีใครว่าป้าโอ้ยเอาเถอดจ้าคุณเขามองมาคงคิดว่าหนูขายเล่นแต่งตัวว่าแบบให้ดูฟรีดูง่ายอยากจะอ่อยผู้ชายซะจนดูไร้ค่ะ ความคิดแบบเนี้แหละที่ทำให้ผู้หญิงดูไรคะ่ะผู้หญิงต้องเรียบร้อยผู้หญิงต้องมีจิตนะจึงจะดูมีค่าอ,อย่าจะอาเจียน,<อ>นคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่ความมั่นใจอยากจะใส่อะไรก็ควรได้ใส่ไม่ใช่หรอ,อมีความสุขกับตัวเองไม่ได้ทำเพื่อเพศพอมองเป็นแฟชั่นเนาะอย่าไปคิดต่ำตมนี่แกกิริยาสอดถึงสก,กุล ปรดิะทํทตัวแบบสผุน <G ül> ต่อให้ใส่ผ้าถุ่มนุ่งยาวถึงตาตุ่มกต่ปาก <G ül> พลอยไม่หยุดก็ไม่ช่วยเออ <G ül> ได้เด็กสมัยอจือตป่วยมากก็หุบปาก <G ül> <G ül> <G ül> มารยาทรู้จักไหม